สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูรถคูโบต้าเดินตามพรวนดินหนึ่งคัน อันนี้เบื้องต้นมันเป็นแบบหยอดเมล็ดนะครับ หยอดเมล็ดมานะครับ ก็ มันน่าจะใช้ไม่ได้แล้วแหละ น่าจะใช้ได้แค่ตัวรถกับไอตัวล้อพรวนนี่นะครับ ไอตัวล้อนะครับ ก็จะไปใส่พวกแหวกร่อง อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากจะเอาไปซ่อมอะไรก็เดี๋ยวผมจะจัดไปให้แบบนี้เลยนะครับ ก็คือว่าแบบ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ยมันน่าจะใช้ไม่ได้แล้ว มันน่าจะแตกแล้ว มันต้องไปซ่อมอ่ะแต่เฟืองมันผมมองดูเมื่อกี้มันยังหมุนอยู่นะเฟืองข้างในเนี่ย ต้องลองเอาไปซ่อมดูนะครับ ผมก็ขายตามสภาพอย่างนี้เลย โอ้ยเครื่องมันจะเดินเบา มันจะดับเอานะ ไอ้ลองเดินหน้าถอยหลังหน่อยครับ อันนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ E5 นะครับ E50 นะครับ T เป็นก็ค่อนข้างจะรุ่นค่อนข้างจะใหม่แล้ว จอดหมกอยู่ในป่าโน่นนะครับ เพิ่งจะมางัดออกมาเมื่อกี้ นี่ก็มีอุปกรณ์แล้วก็มีชิ้นบนตรงนั้นสีขาวตรงนั้นนะครับ แตกนะครับพลาสติกแตกนะครับ โดยรวมวันนี้สมบูรณ์สวยๆนะครับ พวกตัวเครื่องตัว body รถสวยนะครับ พวกอุปกรณ์หางมันเป็นพลาสติกครับ มันก็แตกตามอายุการใช้งานอยู่แล้วพวกนี้ นี่ครับรถเดินได้ขับได้ปกติเลยครับ นี่ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ หรือโทรเบอร์ก็เป็น 0894911699 นะครับ ชื่อมดนะครับ นี่ผมเองครับ ชื่อมด ก็คือเบื้องต้นตอนนี้นะครับ ของนะครับ ยังไม่ถึงเมืองไทยนะครับ ก็ต้องรอ ประมาณผมจะใส่ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ประมาณวันที่10 12 ประมาณนี้นะครับ เดือนกรกฎานะครับ 2566 นะ ปีนี้นะใช่ไหม66 67เนี่ย66สิเนาะ <laughs> ก็นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ประมาณ ต้นเดือนอะไรอะกรกฎา กรกฎาสิงหาเนาะต้นเดือนสิงหาถึงไทยแน่นอนครับคันนี้ ฝากด้วยครับคูโบต้า รหัสอะไรนะ ZTD6 นะครับคันนี้ ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามได้ครับ บริษัทอำนาจเครื่องมือเกษตรนำเข้ารถเก่าญี่ปุ่นนะครับ สวัสดีครับ